สวัสดีครับ ครับ สำหรับ วันนี้ผมก็จะมาเอาถังน้ำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูช่างกล้องเขาจะลากดูสิ เอาลาก นี่
ទាញទៅលើឡើយក៏ទាញ
ช่างกล้องเขาลองดูว่ามันขยับไหม มันไม่ขยับเลยนะครับ มาดูว่าช่างกล้องเขาจะเอาออกแบบไหน นี่ครับใส่โซ่ สองข้างจะลากนี่ ต้องใส่แป๊บกลมก่อนไหม ฮะช่างกล้อง ใส่แป๊บกลมก่อนค่อยลากไหม งัดใส่แป๊บกลมก่อน งัดใส่แป๊บกลมก่อน
អូចេញមកលើ
นี่มันชนอันนี้เดี๋ยวนี้ มาดูสิ จะเอาอะไรลาก โอ้เอาไปอัพลากเลยป่ะ นี่ครับ ใช้วีโก้คันแรงนี่แหละ โอ้ จะลากไว้ไหมมาดูสิถังเปล่าแล้วเนี่ย ถังยังไม่มีน้ำครับถังเปล่า เอา มาดูวีโก้จะลากไหวไหม เกาะตรงไหนล่ะหัวหน้า หักอีกหักอีก หักอีก เลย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  อีก มา เกาะตรงไหนอ่ะ อ๋อ เกาะตรงไหนอ่ะ อ้าวมันมีที่เกาะครับ เกาะหูเนบบ่ เออนี่หูเนบ เกาะหูเนบเลย อ้าวถอย อีกพอ เอาไป เบาๆด้วย ไปไหม ไป เลย ลากออกไปข้างนอกก่อน เอารออะไรนี่ ไปตี รอ รอลมให้มันเต็มก่อนป่ะ สายคุยโทรศัพท์อยู่ทำอะไรอยู่ อ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ครับ งานเข้า เดี๋ยวผมจะเอาใส่ยกใส่รถเทรลเลอร์นะครับเดี๋ยวจะไปเอาน้ำวันนี้ ไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูที่เอาน้ำกันเลย ถังนี่จะหมดไปกี่บาท ใช้รอกยกขึ้นเทรลเลอร์เลยนะครับ เกาะตรงนี้พอดีเลย ฝั่งนี้ มาดูอีกฝั่งนะครับ ไปโอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เบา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  เดี๋ยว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 ติดหัวน็อตนี่ ติดหัวน็อตเนี่ยยกหน่อยดิ เอาอะไรมางัดหน่อยไหน ไหนเหล็กงัด เหล็กงัดไหม เดี๋ยวก่อนติดหัวน็อต เออนั่นแหละ เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เบาเบา ไป ไป เดี๋ยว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  ชนตัวนี้งัดไปพุ่น งัดให้ไปทางโน้น เอออีกอีกอีก เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปทางเหล็กเลย ระเบิดเลยครับ ไปแล้วไปแล้วครับ เอาลากไปอย่างนี้เลยไม่ต้องใช้รถเทรลเลอร์หรอก <laughs> ไปลากอย่างนี้แหละไปรดน้ำ ไปแล้วครับ นี่ครับ ถังรดน้ำครับไป <laughs> โอ้ยลากไปหอดสายนี่ ลากมาหาหางเทรลเลอร์เลยบ่ โอ้ย โอ้เกรดดินเลยครับ เกรดดินเลยครับ โอ้เกรดดินเลยเนี่ย โอ้โอ้ อ่า อ่ะถอดออก โอ้ เกรดดินอย่างดีเลย <laughs> ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้รอกในการยกขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะยกพ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เอารถไปเก็บก่อน เอามาดูซิว่าจะยกพ้นไหม ใส่รอกครับ เพราะว่าแมคโคร ติดอยู่ที่โบดินครับย้ายมาไม่ได้ ซูซีอย่าง ถ้ามีอะไรมารองขารอกอีกดีไหม ให้มันสูงหน่อย เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้ช่างกล้องใส่โซ่นี่ก่อน ไม่รู้ว่าจะยกพ้นหรือเปล่า กำลัง ต่อโซ่อยู่ครับ โซ่มันยาวเกิน มา มาดูสิ เพื่อนๆเรามาลุ้นกันเลยว่ามันจะยกขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับเฮ้ยไม่ใช่ ไอเรื่องขึ้นนี่มันขึ้นอยู่แล้ว มันจะยกพ้นหรือไม่พ้นเทรลเลอร์ มาลุ้นกันเลยนะครับมารอดูกันเลย เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเทรลเลอร์มันสูงแค่ไหน เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเลยครับ หลังยกแล้ว นี่ครับ นี่คือสภาพเทรลเลอร์นะดูสิ อ่ะ มาดูกันเลยว่าจะยก มันจะพ้นหางนี้ไหม อ้ายตายสิ มันจะพ้นไหมเนี่ยผมว่าไม่พ้นแน่นอนเลยเพราะว่าตัวนั้นมัน เอมันสูงเกินไปนะโซ่นั่นน่ะ ไม่พ้นหรอกช่างเอ้ย ยังไงก็ไม่พ้นครับ ต้องหาอะไรมารอง สุดแล้ว อันนั้นมันหย่อนเกินไงนั่นน่ะช่างกล้อง ยกอันนั้นเลยไม่ได้เหล็กนั่นน่ะ โซ่นั้นมันหย่อนเกิน ลองเกาะไอ้เหล็กนี้ดูสิมันจะขาดไหมเออ ฮะ นั่นเนี่ยลองเกาะไอ้เหล็กนี้ดูสิ เกาะไอ้เหล็กนี้เลยจะ มันจะงอไหม ลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ เกาะเหล็กนี่เลย อู้ ไหวไหมนี่
ได้อยู่ได้
ได้ ช่างกล้องบอกได้อยู่ได้ โอ้ โอ้ได้ครับได้ แต่ถ้าใส่น้ำนี่ไม่ได้เลยนะ <laughs> ขนาดนี้ยังงอแล้วเนี่ย โอ้ เออแบบนี้มี มีเปอร์เซ็นต์สูงครับ มันจะพ้นไหมนี่ เปอร์เซ็นต์สูงความหวังสูง ให้แต่มันเหยียบหางตรงนี้ได้ก่อนอะ สูสีสูสี แจ๋วเลยครับ โอเค สุดแล้วสุดแล้ว แบบนี้น่าจะได้อยู่ โอเคครับ ระวังเด้อ ได้ไหม
ได้ได้ได้ เลิกเข้า
โอเคเดี๋ยวผมไปถอยเทรลเลอร์ก่อนนะครับ มาดูซิว่ามันจะเข้าได้ไหม
ร้อยต่อได้
ได้ไหม ฮะ
เดี๋ยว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 เอาข้อข้อนี้ก่อน
เอามันไป ใต้ท้องรถเขาด้วย โอ้เลสตัวนี้มันอ้าครับ โอ้ พอดีเป๊ะเลย ฝั่งนี้ล่ะ ของไหนบ้างฝั่งไหนบ้าง โอ้ต้องทางขา ขาโรกออกเลยครับ
อ้าวตรงเด้อ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนถอยอีก
พอได้นะ ก่อนอาคุณลุกเลย มาให้ดูก่อนก่อน มามามา มาเลยเลย มา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 พอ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  เออหนุ่มยศท่าน วางวางตัวหนึ่งก่อน
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวใส่เหล็กแป๊บนี้เราจะเข็นไปเลยนะ <coughs> จะวางลอกก่อนนะครับ
มาในร่างมาตัวหนึ่งก็ ในร่างมา เหยียบพาดไปทุกคนในร่างตัวเงาอ่ะ เงาไป เออ
โอ้ แล้วก็วางรอกครับ จะวางรอกแล้วก็เข็นไปเลย ให้มันกลิ้งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันยกขึ้นอีกก็บ่ได้
ฮะ
เอ๊ะมันยกขึ้นอีกยกไม่ได้
เดี๋ยวจะลองเข็นไปดูมันจะไปไหม มันจะไปไหมล่ะ อ๋อ เดี๋ยวจะปลดลอกออกครับ เอาลอกดึงเข้าเลย เอาลอกมาเกาะนี่เลยครับ ระวังมันหล่นนะ เกาะนี่เลย นี่บ่
เอ๊ะตัวขันอีกตัวนึง
นี่เลยครับ เกาะตรงนี้เลย บายแล้วทีนี้ กำลัง คลายโซ่โรคอยู่ครับตอนนี้ ให้มันยาวหน่อย นี่ ฟับ นี่ เรียบร้อย ดึงแล้ว ตึงแล้วครับเริ่มตึงแล้ว มา มัน ถ้าไปอยู่ที่หน้างานแล้วก็ไม่ยากครับ ต่อไปก็ใช้แมคโครยกเลยนะครับ นี่ ปึ๊บนี่ มีล้อหมุนด้วยครับ นี่ เรามีแท็บรองให้หมุนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะให้อยู่ในตำแหน่งไหน ให้เข้าไปลึกไหม น่าจะไปนู่นเลยครับกลางๆเลยแหละ เวลาเปิดน้ำมันจะได้ รถใส่รถเทรลเลอร์เลย อีก สุดเลย สุดเลย เออ แหม อ๋อ <laughs> พอแล้วนั่นแหละ โอเคเลย ช่วงกลางพอดีเรียบร้อยครับภารกิจ การเอาถังขึ้นรถเทรลเลอร์ ก็จะยากหน่อยแต่ถ้าอยู่หน้างานมันก็ไม่ยากครับใช้แมคโครยกเลย ภารกิจต่อไปผมจะพาไปเอาน้ำ เอาตรงไหน
อ่ะงับเลย
โอเคครับ ภารกิจต่อไปพาไปเอาน้ำนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
โอเค
สวัสดีครับ มาพบกันคลิปต่อไปครับพาไปเอาน้ำครับสวัสดีครับ